ผมก็ปูนนี้แล้ว ผ่านอะไรมาเยอะแยะ แต่ผมจำเป็นจะต้องทำงานนี้ให้จบ จะเรียกว่าสงครามครั้งสุดท้ายของผมก็ได้ ไม่ว่าใครคิดไม่ดี ใคร คิดแล้วว่างานนี้จะรอด ผมบอกก่อนเลยว่า ข้ามศพผมไปก่อน คุณไม่ตั้งข้อสังเกตเหรอ
รายการนี้เหมาะกับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำชี้แนะในเรื่องต่างๆ จากผู้ใหญ่ที่มีสติ คิดวิเคราะห์แยกแยะกันนะครับ ขอให้รับชมกันอย่างมีความสุขครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกนะครับกับรายการ วิจารณ์ท็อคๆนะครับ อย่างที่ทุกคนกำลังรู้ดีนะครับ ว่าตอนนี้ข่าวที่กำลังดังอยู่ที่คุณชูวิทย์ เขาออกมาเปิดโปงนะครับ ก็คือนายทุนจีนนะทัวร์จีนอะไรทุกอย่างเนี่ยนายทุนจีนนะครับ มีมาอย่างยาวนานนะครับ แล้วก็จะมาโดดเด่นในยุคประยุทธ์เนี่ยครับ นายทุนจีนนี่แบบ เหมือนกับคิดดูนะครับ ประเทศไทยขาดผลประโยชน์ยังไง คือนายทุนจีนมาแย่งงานคนไทยนะครับ เหมือนกับแบบว่ามาตั้งร้านขายค้าขายเอง เสร็จแล้วก็เอาคนจากประเทศจีนมาซื้อมาอุดหนุน แล้วก็เอา ลดราคาตัดแข่งกับคนไทยนะครับ แล้วคิดดูครับ แล้วก็เอาเงินที่ได้ส่งไปประเทศจีนไปเรื่อยๆ เงินไม่ได้แบบ ออกนอกประเทศนะครับ ไม่ได้อยู่ในประเทศนะครับ นี่แหละเหตุผลที่เราต้องพยายามเอานายทุนจีนออกไปนะครับ และผมอยากจะบอกว่านี่ยังไม่รวมนายทุนที่แบบ อินเดียมาเลอะไรพวกนี้นะครับ ถ้าเกิด ไปตามจริงๆ ไปดูจริงๆ ไปแก้ปัญหาจริงๆ จะรู้เลยนะครับ ว่านายทุนพวกนี้จากต่างประเทศเข้ามา ทำงานธุรกิจที่ไทยอ่ะ อย่างสบายใช้ชีวิตหรูหราสนุกสนานนะครับ ไม่เพราะไม่มีกฎหมายอะไร จะไป กวาดล้างคนพวกนี้ได้เลยนะครับนายทุนจีนและผมจะบอกว่า เนี่ยนะครับ ห้างเนี่ย ห้างไอซามาเนียเนี่ยครับ เป็นห้างของคนจีนที่แบบ จะมาเปิดนะครับ ไม่รู้ว่าตอนนี้กำลังก่อสร้างหรือยังน่าจะสร้างนะครับแบบ จะขายของถูกยิ่งกว่าตลาดค้าส่งในประเทศไทยนะครับ ที่แบบว่านายทุนจีนเขาไอ้นั่นอยู่ อันนี้ก็คือจะเอาของจากจีนเข้ามาขายแล้วแบบจะถูกมากๆ และจะมาแย่ง ลูกค้าของคนไทย แล้วก็แย่งทำลายเศรษฐกิจของคนไทยเลยนะครับ ไปคิดดูนะครับ ผู้ผลิตของไทยนี่แบบแทบจะกากเลื่อนนะครับ เจอผู้ผลิตของจีนเข้ามาตีตลาด นายทุนอินเดียก็โหดเหมือนกันนะครับ เพราะพยายามเก็บเงินแล้วก็สักพักก็มีนายทุนอินเดียเข้ามา ก็พอๆกับจีนครับ อย่างพวกพม่านะครับ ที่แบบว่าพออยู่ในเมืองไทยนานๆก็เริ่มรู้หลักรู้แหล่งนะครับ แล้วก็มีทุนสักพักก็มาเปิดไอ้นั่นเองเลยทำธุรกิจขายเองค้าขายเองเลย แล้วก็จะเหมือนเขาจะสื่อสารให้แบบว่าคนประเทศเขามาช่วยซื้อช่วยอุดหนุน ของตัวเองนะครับทำให้เขามีกำไรและทำให้เขาเติบโตไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับนี่ก็กลายจะเป็นทั้งเป็นนายทุนจีนต่างๆนายทุน ทุกประเทศเลยครับตอนนี้เข้ามาหาผลประโยชน์จากประเทศไทยนะครับผมว่า มันถึงเวลาแล้วล่ะที่เราต้องกวาดล้าง ไอ้พวกนี้เพื่อให้ลูกหลานของเราได้อยู่อย่างมีความสุขหารายได้อย่างไม่แบบโดนประเทศ อื่นๆเบียดเบียนนะครับทั้งจีนประเทศเพื่อนบ้านต่างๆนะครับ จนลูกหลานเราอาจจะเครียดคิดสั้นฆ่าตัวตายได้เลยนะครับเศรษฐกิจเราตอนนี้ก็แย่ๆอยู่ด้วย บางทีก็เศร้านะครับวัยรุ่นสร้างตัวแบบผมและลูกๆหลานๆต้องมาแข่งขันกับนายทุนไทย ที่มีทุนหนาและรัฐบาลสนับสนุนแถมยังต้องมาเจอกับนายทุนสีดำสีเทาของต่างประเทศที่เขาส่งคนเข้ามาทำธุรกิจในไทยมีทั้งผิดกฎหมายและถูกกฎหมายนะครับไม่ว่าจะเป็นนายทุนจีนนายทุนพม่านายทุนเขมรนายทุนอินเดียนายทุนมาเลเซียนายทุน ต่างๆมากมายก็จะเข้ามา แข่งธุรกิจ หรือแข่งหารายได้แข่งกับเรานะครับ ยุคผมนี่ก็ต้องสู้กันต่อไปนะครับถ้าเกิดรัฐบาลยังไม่เอาจริงเอาจังนะครับดูอย่างเกาหลีใต้นะครับหรือประเทศต่างๆนะครับญี่ปุ่นที่อะไรที่คนไทย ไปเที่ยวและแอบไปทำงาน แบบผิดกฎหมายหรืออะไรนะครับตามจับ ทุกวี่ทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการแต่เรามาดูที่ประเทศไทยสิครับ ร้านค้า ก็มีชาวต่างชาติต่างด้าวค้าขาย มีคนไทยกี่คนเดี๋ยวนี้และดีไม่ดี ต่างชาติต่างด้าวมาเป็นเจ้าของร้านขายเองด้วย ผมอยากให้ เอาจริงเอาจังปราบปรามสักทีครับอย่าเห็นเป็นเรื่องตลกหรืออย่าเฉยเมยแบบท่านผู้นำนะครับ
ยังไม่รู้ ไม่รู้ก็ไม่รู้ไม่รู้
เดี๋ยวจะตู่ไม่ออก <laughs> ยังไงก็ ยุคผมนี่ว่าต้องแข่งขันกับหลายคนนะครับที่ผมบอกไปในทุนต่างๆแข่งขันกับชาวต่างด้าวมาเปิดแข่งเปิดทำธุรกิจแข่งอีกไหนจะอะไรอีก พอเรื่องนี้มันดังขึ้นมารัฐก็จะเอาเงินมาแจกนะครับ
ทำทุกวันนี้ผมสั่งเข้าใจยัง
ให้เราเงียบ อย่างเงี้ยไปอยู่เรื่อยๆแล้วประเทศก็เป็นหนี้อยู่เรื่อยๆนะครับ ยังไงก็อยากให้ทุกคน ที่กำลังดูคลิปนี้ก็ขอให้สู้ๆและน้องๆที่กำลัง ศึกษาอยู่ก็ขอให้เก็บเกี่ยวความรู้เพื่อเอามาเป็นอาวุธป้องกัน ใน อนาคตข้างหน้านะครับผมไม่รู้ว่าอนาคตข้างหน้าจะเป็นยังไงแต่ตอนนี้ก็ใกล้จะเลือกตั้งแล้วขอให้เลือกคนดีคนที่มีความรู้ความสามารถที่จะมาแก้ปัญหาฝุ่น PM 2.5 เศรษฐกิจ ปัญหาต่างๆความเหลื่อมล้ำในสังคมไทยทั้งจนและรวยนะครับและก็ ความยุติธรรมในประเทศนะครับอยากให้มีการเปลี่ยนแปลงจริงๆครับ นะครับ พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือพวกมิจฉาชีพต่างๆที่เข้ามาในประเทศไทยไม่เว้นแต่ละวัน มันมาจากการสนับสนุนของนายทุนพวกนี้หรือเปล่า บางทีก็เครียดนะครับ สงสารคนไทยเหมือนกันนะครับ อยากให้ ช่วยเอาจริงเอาจังแก้ไขปัญหาให้ได้นะครับ แค่คนไทยก็ค้าขายอยากลำบากกันอยู่แล้ว ผู้ผลิตในไทยก็แทบจะ ขายไม่ค่อยดีอยู่แล้ว ยังไงก็อยากให้นายทุนพวกนี้มาเติบโตที่ประเทศไทยนะครับ เราต้องช่วยกัน ยังไงเราก็ช่วยกันสนับสนุนคนไทยด้วยกันนะครับ